จะมีปัญหาอยู่ตรงที่แบบ เขาจะอยู่ด้วยกันแล้วเขาจะกัดกันจักหน่อย แต่ช่วงเนี่ย คนเนี่ย คนอยู่ข้างหลังยาย ดู จอมยุทธพลอย ฟันข้างๆ เขานี่ขึ้น นี่ ข้างๆ มีแต่กัดอย่างเดียวนี่ ตอนนี้ นี่ กัดทุกแนวนั่น บ่กัดน้องก็กัด กัดยาย กัด กัด แต่ว่ากัดยาย กัด กัด แต่ว่าหัวตะเป็นเมื่อวานนี่ เอาแนวใส่ปาก รู้สึกว่ากัด กัด กัด กัดจั่งซี้อยู่ แสดงว่าฟันเขาสิขึ้น เขามันแข้ว เขาคันแข้ว น้องเกิดมกราค่ะ 12 มกรา น้องอาร์ตเกิด 11 มกรา เออ อะไรล่ะลูก เออ ตรงไหนล่ะ ตรงไหน เออ เขาเป็นไรลูก โอ้ย หัวเราะ <laughs> หัวเราะเบิ่งก็เป็น <laughs> เบิ่งแล้วก็หัวเราะนำเขา แม่น พี่พลอยคันฟัน สวัสดีแคมแมม แคมแมมเอ้ย สวัสดีแคมแมมเอ้ย คนสวยของป้า ป้านึก เดี๋ยวอันไลน์ จะไลน์บอกแอน ให้แอนถ่ายรูปให้อยู่ โอเค ป้ารัฐโทรมาหาแล้วค่ะ ว่าแอร์อยู่นี่บ่เย็น เปิดพัดลมให้ยาย คุณยายหายไวๆ นะคะ ค่ะ น้องน่ารักมากค่ะ ดูนอน ของเขานอนเบิ่งหนัง <laughs> แช่น้ำอุ่น อ๋อค่ะ มันน่าจะเป็น มันน่าจะอักเสบค่ะ เพราะพอดีแม่ไปฉีดยาแล้วมันเซาไหม แต่ว่าถ้ามันเซาปุ๊บแล้วมันก็ยังตึงอยู่อย่างนี้ไหม มันยังปั๊บอยู่หน่อยนึง จะไปหาอีกหมอหนึ่งดู ให้มันหายขาดไปเลย มันยกหลานเด้ เวลาเขาจับหลานอาบน้ำอาบหยังสิ มันต้องใส่มือข้างนี้ ต้องใส่สองข้าง วันนี้เมื่อคืนนครพนม วันนี้สกลนครนะคะ คุณยายต้องประคบร้อน ประคบค่ะ ขอบคุณค่ะ ยาที่คุณแม่ให้มาอยู่เชียงใหม่ อยู่ที่คุณแม่ส่งมาให้นั่น สองขวดให้แอน อันใส่ดีดี น้ำมันเลียงผาติ เย็นเจี๊ยบเข้าไปในกระดูกเลย เย็นเย็นเข้าไปในนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ